ท่านครับ ขออนุญาต
อ่า โอเคครับขออนุญาตท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ครับเรียนท่านวิทยากรครับผมรัตนชัยชัยคำมี ในนามพี่น้องของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรขอบคุณทาง สันนิบาตแห่งประเทศไทยครับที่ได้มีเวทีแห่งนี้ผมขออนุญาตสั้นๆครับ เรื่องกฎหมายนะฮะที่ท่านนำเสนอเมื่อกี้นี่นะครับและหลายคนที่นั่งอยู่ในตรงนี้ครับ ก็ถือว่าเราเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ในเรื่องทุจริตเราไม่ทำอยู่แล้วครับท่าน นะฮะแต่บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่รู้ แต่ประเด็นหลักประเด็นที่มีความสำคัญตรงนี้นะครับผมอยากจะ เสนอนะฮะ นะครับถึงแม้ว่าท่านเป็นวิทยากรนะฮะในเรื่องของการแก้กฎหมายในเรื่องของโครงสร้าง ที่นำ ความเป็นจริงเขียนกฎหมายด้วยความเป็นจริงแล้วปฏิบัติจริงแล้วจะให้สำลิดผลนั้นผมคิดว่า สังคมไทยเราปัจจุบันนี้เป็นสังคมที่โกหกครับท่าน ทำไมผมพูดอย่างนี้ท่านครับ มาตรา100ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมเนี่ยครับท่าน ผมถามหน่อยนักการเมืองไม่ใช่เทวดาท่านจะหาเงินที่ไหนครับท่านครับ อะไรก็ผิดลูกเมียก็ผิดอะไรก็ผิดหมดผมบอกว่าเลิกสมาตรานี้ครับท่าน เพราะอะไรครับทำไมถึงเลิกครับท่านเราทำอะไรก็ไม่ได้เราเป็นหุ้นส่วนเราประกอบอะไรรับของที่ระลึกก็ไม่ได้ เราเป็นนักการเมือง ก่อนที่จะมาเป็นนักการเมืองเราต้องประกอบธุรกิจก่อนที่เราจะมีเงินมาลงการเมืองอันนี้พูดความจริงต่อหน้าพี่น้องท้องถิ่นทั่วประเทศ อันนี้มันเป็นการโกหกครับเขียนกฎหมายเขียนได้ท่านแต่ในหลักปฏิบัติมันไม่สามารถทำได้หรอกครับตรงนี้ ผมคิดว่า หนึ่ง ทำไปเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียบริวารพี่น้องที่ประกอบธุรกิจก็ทำไป แต่ถ้ามีการทุจริตเราก็มีการแจ้งความดำเนินการดำเนินคดีไปตามบุคคลที่ทำผิด สองเรื่องรับบริจาค 3,000 เมื่อกี้นี่ก็เหมือนกันผมว่าอย่าไปเขียนไว้เลยให้เขารับเถอะ มันเป็นเรื่องจริงครับท่านให้ผมถามหน่อยฮะ หนึ่งรับไปเถอะไม่มีปัญหาหรอกนอกจากที่มี ความผิดที่เป็นประจักษ์แจ้งมันก็มีกฎหมายอาญากฎหมายอะไรครอบคลุมอยู่แล้ว แต่ปปช.นี่ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมทำอะไรก็ไม่ได้ผมอยากถามหน่อยครับแม้แต่จะไปใส่ซองบุญไปทำอะไรธุรกิจอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ผมอยากเรียนนิดหนึ่งว่า นักการเมืองพวกเราไม่ใช่เทวดาที่จะผลิตเงินเองได้ แต่นักการเมืองนั้นเป็นคนที่มีวิญญูชนในเรื่องการเสียสละที่จะมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนแม้หลายคนก็พูดอยู่เสมอว่าเป็นองค์กรที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนแล้วพวกผมจะช่วยพี่น้องได้ยังไง ขนาดผมจะขายของทำธุรกิจก็ไม่ได้ครับกฎหมายเขียนครอบคลุมไว้หมด ผมว่า แก้กฎหมายตรงนี้นะฮะแต่ท่านแก้ไม่ได้เราต้องแก้โครงสร้างระดับประเทศเหมือนกันขอบพระคุณครับ
ครับต้องเรียนท่านนะฮะว่า กฎหมายที่เราบังคับใช้เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ทั่วโลกเขาทำกัน นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า บางครั้งมันต้องไปตามยุคตามสมัย นะฮะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องแลกเปลี่ยนกับท่านว่า ไม่ว่าเกาหลีไม่ว่าญี่ปุ่นไปประเทศไหนเนี่ยเขาไม่ได้ 3,000 หรอกครับเขาแค่ 1,500 อย่างเวียดนามประมาณ 1,000 กว่าๆก็ต้องรายงานแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้ที่มันขัดเพราะอะไรครับเพราะมันขัดเพราะว่าเราไม่เคยชิน เราไม่เคยชินนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันทางวิชาการได้นะฮะ ความสำคัญในเรื่องนี้ที่ผมเรียนนะครับว่า กฎเกณฑ์ที่นำมาใช้เนี่ยนะฮะ มันจะสามารถช่วยป้องกันปัญหาการทุจริตนะครับบางทีความที่มองว่าเราสุจริตสักอย่างเนี่ย นะฮะอันนั้นมันก็เป็นเพียงแค่เราคิดเองแต่คนอื่นว่าสุจริตหรือไม่คนอื่นก็ต้องมองเรา นะครับกลไกเหล่านี้ก็สร้างขึ้นมาซึ่งไม่ได้ ทำอุตริแตกต่างจากที่อื่นเลยนะครับ เพียงแต่ว่า สังคมเรามันต้องพัฒนา แล้วเรื่องเหล่านี้ บังเอิญนะครับ ประเทศเราเนี่ยต้องการที่แบบใจร้อนแบบไปจริงๆมันต้องสอนแต่เด็กครับเรื่องเหล่านี้นะฮะในเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถกเถียงกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ครับท่านยอมรับฟังนะครับซึ่งผมเข้าใจตรงนี้เพราะว่าผมเคยร่วมร่างกฎหมายที่กฎหมายเจ็ดชั่วโคตรนะที่เคยได้ยินแต่บังเอิญมันไม่ออกมาเนี่ย อันนั้นก็แรงไปหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ค่อยๆพัฒนาแต่ผมยังเรียนนะครับว่าท่านคอยดูก็ได้ว่าสุดท้ายรัฐธรรมนูญออกมาก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะอะไรทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องมีบทบัญญัติเหล่านี้เพราะมันเป็นเรื่องสากลที่เขาเขียนเอาไว้มันต้องนำมาใช้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องเรียนให้ท่าน ทราบนะครับอันนี้เป็นขอบคุณสำหรับการแลกเปลี่ยนความเห็นนะครับผมก็รับฟังนะครับเชิญครับต่อไปนะฮะ
มีไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคำถามที่อยู่ในมือผมส่วนใหญ่ก็เป็นคำถามซ้ำๆเรื่องของ การมีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ
นะครับ ลูกสาวเป็นเจ้าของร้านค้า ภรรยาสทเป็นเจ้าของร้านค้า มีการไปซื้อของอะไรนั้น อันนี้ไม่ต้องถามปปชครับ พวกเราน่าจะรู้กันดีว่ามันผิดอยู่แล้วคือมาตราการมีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ
นะครับ เพราะตรงนั้นแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบ2มาตรฐานส่วนใหญ่จะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของ
ครับ
2มาตรฐาน ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะโดนตราหน้าว่า เป็นองค์กรที่ทุจริตคอร์รัปชันเขาบอกว่าแล้วทำไมลองไม่ไปตรวจสอบข้าราชการประจำดูบ้าง จะได้มีน้ำหนักเท่าเทียมกันอะไรลักษณะจะออกมาแบบนี้ท่านอาจารย์
ครับ ก็
เดี๋ยวอันนี้ข้อความถามมาหมดเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปขออนุญาตท่านอาจารย์ให้ท่านอาจารย์ได้
เดี๋ยวจะมอบไปเป็นข้อมูลนะฮะในตามความคิดเห็นของท่าน
ได้เอา ได้ ครับ อีกสักท่านหนึ่งนะครับอีกสักท่านหนึ่งเพราะตอนนี้ท่านวิทยากรที่เราอยากจะรู้มากๆเลยใกล้ตัวเราสุดตอนนี้ท่านมาแล้วนะครับทางเรื่องสตงนะครับก็ยังไงแล้วยังไงก็คำถามเหล่านี้บางเรื่องก็จะ ไปถามในท่านวิทยากรทางเรื่องสตงอีกท่านครับเชิญเลยครับท่าน
ขออนุญาตนะครับ เรียนวิทยากร แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับ ผมสมพงษ์ยอดวงศ์นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลทุ่งทอง อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับท่าน เมื่อกี้นี้ผมได้รับฟังท่านวิทยากรว่า จะมีประเมินเทศบาล แล้วก็จะประเมินปลัดพนักงานลงไป ไม่ถามนายก ที่นี่ถ้าปลัดกับนายกไม่ถูกกันนะครับท่าน <laughs> ก็จะบอกทางลบทั้งหมด นายกก็จะ ผิดทั้งหมดนะครับ ผมว่า มันต้องถามคนกลางอะครับ ถ้าถามปลัดถ้าไม่พอใจนายกหน่อยก็ จะให้ทางบวกไหมครับ ผมว่าต้องให้ทางลบแน่นอนเลยครับ เพราะว่าไม่บอกว่า จะถาม คนกลางนะครับ นี่ผมเป็นห่วงครับท่าน
ครับครับครับ
เพราะว่าถ้าประเมินแบบนี้เนี่ยผมว่านายกส่วนใหญ่จะต้อง โดนข้อหาในทางลบโดนประเมินในทางไม่ผ่านนะครับ ผมเป็นห่วงครับท่านวิทยากรครับเพราะว่า
ครับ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 เดี๋ยวรับฟังครับรับฟัง
คือเดี๋ยวนี้ คือของผมไม่เป็นไรผม กับปลัดเนี่ยเข้ากันแต่ที่นี่ <laughs> ส่วนใหญ่ครับท่าน ส่วนใหญ่นี่ ปลัดก็ ใหญ่ในเทศบาล นายกมาจากการเลือกตั้งมาแล้วก็ไป แถมเมื่อก่อน ยังว่านายกป.4 มาบังคับปริญญาตรีแต่ว่านายกตอนนี้ปริญญาตรีปริญญาโท ปริญญาเอกแล้วครับท่าน แม้แต่ผมก็กำลังเรียนอยู่ครับ ไม่ให้เขาว่า แบบนั้นนะครับ ถ้าหากว่ามีประเมินอย่างนั้น ก็ดีก็จะได้ระวังครับอย่างที่ผมฟัง
ครับครับ
ท่านในวันนี้ผมก็เข้าใจไปหลายๆอย่าง
ครับ
นะครับ เพราะว่าแม้กระทั่ง ล้างรถ หลายเทศบาลก็เอารถนายกเนี่ยไปล้าง น้ำประปาเทศบาลนะครับ เนี่ย บางเทศบาลไม่มาด้วยจะไม่รู้ก็จะผิดนะครับท่าน เนี่ยอย่างที่ผมมาเนี่ยผมก็รู้แล้วครับที่เนี่ยจะได้ไปปฏิบัติครับ
แสดงว่าทำบ่อย
ครับขอบคุณครับ
ลูกน้องผมก็อาจจะเคยเอาไปล้างเหมือนกัน นี่คือประเด็นครับ
ครับ
ได้ความรู้มากเลยครับที่ท่าน
ครับ
วิทยากรมา แล้วที่นี่ ส่วนใหญ่ที่ผมได้ยินนะครับ สตงเอ่ยปปชเอ่ย ส่วนมากจะเอาผิดทาง ท้องถิ่นเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ก็ดีแหละคือว่าจะเอาผิดเนี่ยคือไม่ให้ประมาท ผมก็เคยเป็นนักบวชมาเหมือนกัน ที่ท่านยกศีลนะฮะ
ค่ะท่านเป็นนักบินค่ะเป็นนักบินก่อนมาเป็นนายกค่ะ
ที่นี่ ครับ เป็นตอนนั้นฮะ ที่นี่ในเมื่อ บางครั้งเนี่ยอย่างที่ ท่านว่าเนี่ยดีฮะคือบอกก่อน แนะก่อน แต่ที่นี่บางทีสตงไม่บอกครับลงไปตรวจ อย่างเทศบาลผมเนี่ยอยู่เดือนหนึ่งครับเทศบาลเล็กๆนะครับ ดูทุกแผ่น แต่เขาดีครับ เขาไปตรวจหาข้อผิด เราจะได้ระวัง ที่นี่เอาอะไรไม่ได้ครับ บังเอิญรถเทศบาลไป เอาสติกเกอร์ติด อันนี้ไม่ถูกนะท่าน ผิดนะเนี่ยต้องพ่นว่างั้น เนี่ยไปหาข้อแต่ก็แนะนำไม่เอาผิดนะครับ แนะนำ
ครับครับ
ไปนั้นก็ ผมมา